สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้วรรณ Channel กะ จะ เอาสูตรคำนวณหวยมาเสนอ มาฝากท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะงวดต่อไปก็คืองวดวันที่สิบหกเมษายนเด้อค่ะ แม่พี่น้องเฮาท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ เอามาเบิ่งกันเด้อค่ะสูตรคำนวณ สูตรคำสูตรคำนวณนี่สูตรแม่มาไล่เด้อค่ะนี่อันนี้ สูตรแม่มาไล่ค่ะ ค่ะ เพิ่นกะเอามาให้เสนอ ลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมอีกเลยค่ะนี่ค่ะมาเบิ่งกันค่ะ วันที่สิบหก เมษายนเนาะค่ะเพราะว่างวดวันที่หนึ่งเมษายนของเพิ่นกับเขาเนี่ยค่ะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นกับเขาคือกันค่ะ ค่ะ เนาะที่เอ็ดเป็น ซ่องไว้เนาะค่ะเนาะนี่ มาถึงเก้าถึงหนึ่งเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะเลขออกหนึ่งเลขออกแปดหนึ่งเนาะค่ะเนาะกับเก้าศูนย์ค่ะ เอาค่ะมาเบิ่งงวดต่อไปเด้อค่ะ เพราะว่างวดต่อไปอันเพิ่นก็ นำมาเสนอท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเลยค่ะ วันที่สิบหกเมษายน ค่ะ เอามาเบิ่งกันค่ะเอ็ดคือสูตรเก้าละค่ะบวกกันไปเรื่อยๆบวกเข้าไปบวกเข้าไปจนจบค่ะ แปดบวกศูนย์ได้แปดเนาะค่ะเนาะศูนย์บวกสามได้สาม ค่ะ สามบวกสี่ได้เจ็ด สี่บวกแปดได้สิบสองได้สองนะคะเนาะ แปดบวก หนึ่งได้เก้าหนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ เก้าบวกศูนย์ได้เก้านะคะบวกไปเรื่อยๆค่ะจนเอาแถวเพิ่นเพิ่นเอาแถวที่สามด้วยค่ะเด้อ ค่ะ นี่นี่ค่ะ อันนี้หนึ่งบวกศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งค่ะ ศูนย์บวกเก้าได้เก้าเก้าบวก หนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งบวกเก้าก็ได้ศูนย์ค่ะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปดค่ะแต่บวกกันมาเรื่อยๆได้ค่ะจนลงโตฮอดพี่ละ ศูนย์ว่าท่านี้ บวกไปบวกไปเรื่อยๆค่ะศูนย์บวก เก้าได้เก้าเก้าบวกศูนย์ได้เก้าศูนย์บวกแปดได้แปดได้ค่ะบวกลงมาจนสุดเลยค่ะอันนี้นะคะแบบนี้ ค่ะ บวกไปเรื่อยๆค่ะ เก้าบวกเก้ากับเป็นสิบแปดนะคะก็ได้แปด เก้าบวก แปดเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดค่ะนี่นะบวกลงมาแล้วก็เอามาเอามาเอาแถวที่สามด้วยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะสามตัวค่ะ ที่สองนี่ค่ะ งวดนี้ก็จะมีศูนย์กับเก้ากับหนึ่งค่ะได้ศูนย์เก้ากับหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่ละค่ะ นี่ค่ะ งวดอัน ที่ที่ที่แล้วก็เข้าค่ะ วันที่หนึ่งเมษายนนี่ค่ะ ได้เก้าได้หนึ่งได้หกแล้วค่ะเนาะเลขออกแปดหนึ่งกับเก้าศูนย์ค่ะ ให้พี่น้องเฮาท่านผู้ชมทั้งหลายไปพิจารณาเบิ่งมื้อนี้มาเสนอลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันสามสำนักสูตรคำนวณหวยค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายจ้า เอาสำนักต่อไปค่ะสำนักต่อไป อันนี้เป็นเป็นสูตรบนล่างเด้อค่ะ สูตรบนล่างค่ะ สูตรบนล่างร้อยพันเอาหลักร้อยกับหลักพันหลักหมื่นมาบวกกันคือเก้าหั่นล่ะค่ะศูนย์บวกสามได้สามสามบวกสามบวกสี่ได้เจ็ดนี่ค่ะ ลงตัวเจ็ดตัวเดียวค่ะงวดนี้ค่ะ ของเพิ่นน่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่นะคะงวดที่แล้วงวดวันที่หนึ่งเมษาค่ะ นี่นะคะอันนี้นี่ค่ะของเพิ่นก็เข้าได้ค่ะเก้าตัวเดียวได้เก้าตัวเดียวค่ะได้ออกเก้าศูนย์นะคะเนาะค่ะ เข้าด้วยค่ะ สูตรบนล่างนี่ค่ะค่ะเอามาเบิ่งสำนักต่อไปด้วยค่ะสำนักต่อไปค่ะนี่อันนำมาเสนอสามสำนัก สูตรคำนวณหวยนี่ค่ะ นี่เป็นสูตร สูตรร้อยมาลัยจ้า เป็นสูตรร้อยมาลัยเนาะค่ะเนาะ สูตรร้อยมาลัย อันนี้เอาเลขรางวัลที่หนึ่งว่าแม่ค่ะเอาเลขเอาเลขอันท้ายของรางวัลที่หนึ่งสามตัวเนาะค่ะเนาะจะมากับเลขรางกับเลขรางเนาะค่ะเนาะมาประกบกัน แล้วก็บวกไปแปดบวกสี่บวกแปดโอ้โทษค่ะสี่บวกแปดได้สิบสองได้สองแปดบวกหนึ่งได้เก้าเอาสามสบาทมาทำบุญมาเร็วๆไปเร็วไปเอายี่สิบบาทมาทำบุญกับเพื่อนเด้อแม่ทำหัวอยู่เร็วบ้านใดโอ้เดี๋ยวก็มาบวกกันด้วยค่ะเอาด้วยมาบวกกันค่ะสี่อันบวกแปดได้สิบสองได้สองค่ะแปดบวกหนึ่งได้เก้าค่ะค่ะหนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ค่ะเก้าบวกศูนย์ได้เก้าค่ะนี่แหละค่ะลงตัวมาตรงนี้แหละค่ะแล้วก็มา หนึ่งบวกเก้าได้ได้หนึ่งค่ะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปดค่ะนี่หนึ่งบวกเก้าโอ้หนึ่งบวกโทษค่ะหนึ่งบวกแปดก็ได้เก้าค่ะนี่ค่ะลงตัวด้วยเลขเก้าค่ะ ค่ะแม่พี่น้องเฮาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลายต้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะมื้อนี้สามสำนักมาให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกัน สูตรคำนวณหวยค่ะ นี่แหละค่ะงวดที่แล้วของเพิ่นสูตรลอยมาลัยค่ะ วันที่สิบหกเมษายนแม่พี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดก็จัดเลยเด้อค่ะ จัดกระจวดเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮานี่ล่ะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าคือกันเด้อค่ะ สูตรลอยมาลัยนี่ค่ะ ค่ะ นี่นะคะสูตรลอยมาลัยเพิ่นก็เข้าเก้าเด้อค่ะเนาะเพิ่นได้เจ็ดกับเก้ากับหกกับสามตัวนี่ล่ะค่ะ ค่ะเอาพ่อแม่พี่น้องเฮามักกะจัดเลยเด้อค่ะ มักสำนักใดเอาไปคำนวณเบิ่งพิจารณาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเฮาก็เอามาเสนอให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะสูตรคำนวณหวยงวดที่สิบหกเมษายนเด้อค่ะ ค่ะ ตามกันต่อเนาะให้เฮาเนาะสู่กันต่อค่ะสำนักใดมาก็เอานำมาเสนอลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกัน พิจารณาเบิ่งค่ะนี่ล่ะค่ะ ไปหาจับหาจองลอตเตอรี่ไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเฮานี่ล่ะค่ะสามสำนักสูตรคำนวณหวยมื้อนี้มาเสนอลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกัน เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งไปหา จับหยิบลอตเตอรี่ไว้กันมักตัวใดชอบตัวใดค่ะ เอาไปพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้มักชุดใดชอบสำนักใดค่ะอันนี้สูตรคำนวณหวยงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าสามสำนักเลยเนาะค่ะเนาะค่ะเอาติดตามคลิปต่อไปเลยค่ะ คลิปต่อไปก็จะมีมาเสนออีกวันนี้ก็จะลงไปอีกจักหาสำนัก เออ อันนี้สำนักคำนวณหวยนี่ค่ะกะมาเสนอท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเด้อค่ะ เอาตามต่อคลิปหน้าให้พ่อพี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮงมีแต่สุขแต่ดวงไปนำกันนำหวยถึงหวยรวยเบอร์ไปนำกันเด้อค่ะเด้อไป ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะค่ะนี่เป็นสูตรคำนวณค่ะคำนวณ กา คำนวณแล้วมันออกมาได้ตัวนี้ตัวนี้นี่ค่ะค่ะงวดที่แล้วมันก็เข้าเนาะค่ะเนาะสูตรคำนวณเพิ่นเอาจังใดขอจบคลิปไปเท่านี้จ้าตามต่อคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ